การทำนายดวงชะตาหรือลักษณะนิสัยของคนเกิดปีระกา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถอธิบายได้ตามหลักโหราศาสตร์ไทยและความเชื่อเกี่ยวกับปีนักษัตรา มีความมั่นใจและทะเยอทะยาน คนปีระกามักเป็นคนที่มีความฝันและเป้าหมายชัดเจน มีทักษะในการพูดและการเจรจา มักเป็นคนที่เข้าสังคมได้ดี และมีมนุษยสัมพันธ์ดี ชอบความสมบูรณ์แบบ อาจมีลักษณะดวงชะตาดังนี้ ด้านการงาน ปีนี้อาจเป็นปีที่คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่ทำให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ด้านการเงิน การเงินอาจมีขึ้นมีลงในปีนี้ ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจมีโอกาสพบเจอคนพิเศษ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์จะดี ด้านสุขภาพ ควรดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ ควรแก้ดวงให้ไปขอพรกับหลวงพ่อปาน ปลูกต้นไม้จำป่าเสริมโชคลาภ ขอกราบขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกป้องคุ้มครอง ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวง พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ครบทุกประการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับผม